ครับตอนนี้อยู่กับเกม Minecraft กันใช่ ตอนนี้เราอยู่เกม Minecraft กัน ทุกคนน่าสงสัยใช่ไหมครับทำไมถึง Texture Pack ถึงเป็นแบบนี้ เพราะผมไปใส่ลาย Texture Pack แบบนี้มานะครับ ถ้าใส่ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลย เอาล่ะครับ ตอนนี้เรานั้นอยู่ที่ฟาร์มนานแถวๆนี้ อันนี้คือบ้านผมเอง เอาเจ้าไก่เหมือนที่อยู่นะเนี่ย ผมไปใส่ Texture Pack มา ตอนนี้ก็เป็น อี พี สองของเราแล้ว นี่เป็น อี พี สอง มา นี่บ้านผมอยู่นี่ นี่บ้านผมเนี่ยบ้านผม มา โอ้ย เหมือนจริงอะ ตอน ตอนจะใกล้กลางคืนแล้วมันก็สวยมากเลยดวงที่สวยมากเลยแต่เวลาใกล้กลางคืนแล้วเนี่ย เราเพิ่งมาเล่นเราต้องปรับเป็นตอนเช้ารอไว้ก่อน อืม รอก่อน ดวงอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้นเปล่าไปดูก่อน ดวงอาทิตย์อยู่ฝั่งไหนวะ อันนี้ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้นนี่ดวงอาทิตย์ เอ้ย แล้วเรามาสร้างอะไรกันดีนะ เรามาสร้างเออบ้านกัน เรามาสร้างบ้านกัน เลยเดี๋ยวกัน เราจะสร้างบ้าน เดี๋ยวสร้างอะไรดี เออ ร้อนจริง ร้อนจริงๆ ร้อนมากเลย เออ สร้างอะไรดีนะ เออ คิดไม่ออกเลย แม่
อืม
แม่หันพัดลมมาหน่อยได้ไหมอะ
ฮะ
แม่หันพัดลมมาหน่อย
ร้อนไงหันไปได้ยังไงอ่ะอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ถ่ายอยู่เนี่ยเร็วโอเค โอ้ยร้อน ร้อนมากเลยครับช่วงนี้ นี่มันหน้าร้อนนะ แม่วันนี้หน้าร้อนอย่างหน้าฝนนะ
หน้าร้อนแล้ว
หน้าร้อนเหรอ ร้อนเหงื่อออกเหงื่อออกก็แม่ มาครับงั้นพวกเราไม่ได้มาครับกันก่อน ไม่ต้องเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยเริ่มรีบไป เดินได้แล้วก็ไปเลย ร้อน ร้อนมากเลย ผมมันจะถ่ายได้กี่นาทีอะผมร้อนมากเลย ผมต้องอดทนก่อน ถ้าผมอดทนไม่ได้ผมต้องปิดคลิปเพียงเท่านี้ แต่คราวนี้จะใช่ ต้องใช่ แต่ตอนนี้ยังไม่ปิดแล้วกัน
ดูดูนี่ให้หน่อยดิ
มาครับ มากันเลย มา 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 ขึ้นบันได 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 เราจะไปเลเทอร์กันนะครับ ผมนั้นจะไปเอาเจ้านั่นมา ผมไม่ไปเอาเจ้านั่นมาครับ ผมจะไป เออไปประตูมิติ เพื่อ เออก่อนเราต้องเราต้องไปหาแล้วเพราะผมต้องจะเปิดเกมหมุนหนึ่ง เราต้องไปหาก่อน อันนี้ผมอันนี้ผมขี้โกงครับเป็นเกมโหมดไปเลย ผมต้องขอโทษด้วยครับ เออ เอาของอะไรดีอะ คิดไม่ออกเลย เดี๋ยวผมก็จะเล่นเกมโหมดหนึ่ง แอปเปิลแอปเปิลทองไปด้วย ปรับเป็นเกมโหมดหนึ่งเลย มา ตอนนี้ก็เกมโหมดหนึ่งแล้ว แล้วเราก็เข้าไปในประตูเลเทอร์
โน่ไปเล่นชาร์จแบตไม่พักบ้างเลยเหรอ
มาครับ มาครับ แล้วก็ก็ เออกระตกกระตกมา แล้วเข้าแรงเกินไปแล้วเข้าแรงเกินไปแล้วเข้าแรงเกินไป แล้วเข้าแรงเกินไป โอ้ ผมต้อง เอาละครับเอาละเอาละ โอ้ เราไม่ต้องเข้าประตูเลเทอร์แล้วครับเราติดเชื้อ อะไรบางอย่าง เออเมื่อกี้ผมเสกเจ้านั่นมาที่มันมีลูกขึ้นขึ้นว่ะ ผมเสกเจ้านั่นมา หวังว่ามันน่าไม่ขึ้นบนบกมามาอาละวาดมาบนบ้านผมแล้วกัน ผมหวังไว้เท่านั้น เออเจ้านี่คืออะไร ผมดูก่อนมันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ มันอยู่ตรงน้ำอยู่ มันอยู่ตรงแถวไหนเมื่อกี้ช่างเถอะเราเรานั้นเราไม่ไปประตูเลเทอร์แล้ว ฝนตกเหรอ ไม่ใช่ ฝนตกเราต้องปรับให้มันเป็นตอนเช้าสว่างสวยงาม เราจะให้ที่นี่เป็นสวยงามที่สุดที่โลกเคยมีมา แล้ว Minecraft Ep สองคราวนี้นั้นก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ มา เราจะมาลาดตระเวนอยู่ตรงนี้ ลาดตระเวนแล้วเรามาฟาร์มซอมบี้ดีเนี่ย ดูจะสร้างอะไรดีเนี่ย เวลาห้านาทีจะใกล้หกนาทีแล้ว ร้อน มาครับ ผมจะผมจะให้ใครผมนะผมผมไม่ให้สัตว์ออกมา ผมมัน มันฟาร์มก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ฟาร์มก็ดูเป็นสีทองหมดเลย เพราะผมไม่ได้เก็บเนาะ เพราะผมขี้เกียจเก็บ ฟาร์ม ดูดิ สีทองหมดเลยอะ โอ้โห อีเช่สีเขียวอันนี้ โอ้โห ทองหมดเลยอะ โห ยากโตหรือไวมาก แล้วอันนี้ก็คือบันได ไปสู่ประตูเลเทอร์ตรงนู้น อ่า ใส่เลยประตูเลเทอร์ทุก ใครกันนะที่ไม่รู้จักเลเทอร์ช่วยคอมเมนต์ออกบอกมาหน่อย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ไม่เคยเล่นไหมครับ มา หกนาทีจะใกล้เจ็ดนาทีแล้ว นะลูกแกะไม่ใช่ลูกไก่ไก่ ไก่ ตายไปซะขอ ผมดูผมนั้นขอสร้างเจ้านี้ก่อนนะกันครับและตอนนี้ผมก็สร้างคุกเสร็จเรียบร้อย คุก จำกัดใช่ คุกขังซอมบี้นั่นเอง เป็นไงล่ะ มันน่าจะดูเล็กนิดนึงนะ เอาล่ะ เราได้เวลาไปประตูเลเทอร์แล้วยังนะ งั้นเราไปประตูเลเทอร์ เลยกว่า ไปประตูเลเทอร์เลยกว่า ไปประตูเลเทอร์ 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 ต้องอ้อมไปฝั่งนี้ เอาละ เราก็เข้าไปในประตูมิติเลเทอร์กัน เลย เดี๋ยวก่อน รอก่อน สาม สอง หนึ่ง เข้าไปแล้ว รอแป๊บหนึ่ง แปดนาที แปดนาทีแล้ว โอ้ สวยเหมือนกัน ในเนี่ย โอ้ เลเทอร์สวยมากเลย skeleton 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 ตายไปซะ skeleton สมัยการแก แต่ก่อนนั้นที่เราเปิดเกมโหมด หนึ่งหรือโหมดสองเนี่ย ช่างเถิดเรานั้น เราเปิดเกมโหมดสองว่ะ ไปตายซะ เอาละเอาละ เราจะขุดเจ้านี่ดู อันนี้ขุดขุดได้ป่ะ โอ้ สวยมากเลย เราไม่เก็บกันเราจะเก็บที่อื่น เฮ้ย ห้องการสเกเลตัน นี้ทำมาทำอะไรกันวะ ไม่มีอะไรใช่ไหม เอาท็อปมาก็จะดีอุ้ยมันมืดมากเลย ขุดไปน่าจะลำบากน่าดู แล้วเราขอปิดคลิปเพียงเท่านี้กว่า แล้วเราเข้าไปโลกเดิมเลย
เอานมมาแช่เย็นยัง
ฮะแม่
นมเมื่อวานได้ซื้อมา
ยามเลย เอาล่ะเดี๋ยวก่อน เอาละเราก็ได้เวลาปิดคลิปกันเรียบร้อยเราต้องเอาหน้าเลยก่อน เอาละใครใครนั้นที่ชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย เจอกัน อี พี สาม